กือบจะไม่มีมงใส่แล้วล่ะค่ะเพราะผู้ชายคนนี้เลยค่ะ
กับการประกวด Miss Universe อินเดียที่โชว์ให้เห็นว่ามงกุฎมีความแพงขนาดไหน เลยต้องเอามงกุฎไปไว้ในตู้เซฟ จริงๆแล้วก็ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ดันมีอะไร เพราะผู้ชายคนนี้พยายามสแกนนิ้วเท่าไรแต่เซฟก็ไม่ยอมเปิด และสิ่งที่น่าตื่นเต้นนั่นก็คือเป็นการถ่ายทอดสดกันทั่วประเทศ และถ้าตู้เซฟมันเปิดไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งตัวเจ้าของงานเริ่มเหงื่อแตก organize เริ่มขนลุก คนดูเริ่มตื่นเต้นและลุ้นประหนึ่งลุ้นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเพราะเมาท์มอยว่านางงามวันนี้น่าจะไม่มีมงกุฎใส่ แต่ทันใดนั้นอาบังก็เปิดประตูตู้เซฟได้ยินดีกับนางงามด้วยค่ะ คุณมีมงกุฎใส่กันแล้วค่ะ ในเมื่อมงกุฎออกมาจากตู้เซฟได้แล้วมันก็ต้องโชว์กันนิดหนึ่งนะคะอาบังเอามงกุฎวางไว้บนตู้แบบนี้ก็เลยดูมีราคามากค่ะแหมอุตส่าห์เก็บมงกุฎไว้ซะแพงเชียวแต่เอามาวางตั้งแบบนี้เหมือนกับวางขายตามสำเพ็งเลยทีเดียวค่ะอาบังค่ะ แต่ไฮไลท์อยู่ที่มงกุฎนี้เลยค่ะ เพราะผู้สวมมงกุฎนี้จะเป็น Miss Universe อินเดียนะคะดูอาบังภูมิใจกับมงกุฎนี้นะคะ แต่ว่าเอามงกุฎไปไหนคะเอาไปเก็บตู้เซฟที่เดิมก่อนสิคะอาบังเดียวครับไปไหนคะแล้วมงกุฎที่อยู่บนเวทีไม่เก็บไปด้วยเหรอคะบังคะ